สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ HoukandBank อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยจะมารีวิวมือถือรุ่นเก่านะครับ แต่ว่าไม่เก่ามากนั่นก็คือ iPhone XR นั่นเองครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ออกมาประมาณ สอง ปีกว่า สาม ปีละ ก็เป็นรุ่นที่ออกมาตามหลัง iPhone เท็น นะครับ แล้วก็ทำตลาดอยู่พักใหญ่ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยมือหนึ่งยังหาซื้อได้กันอยู่นะครับ ตาม dealer แล้วก็ร้านทั่วไปนะครับ ซึ่งราคาที่วางจำหน่ายอยู่ตอนนี้เนี่ยถูกกว่าราคาตั้งอยู่เยอะนะครับ ก็ราคาเริ่มต้นในรุ่นความจำน้อยสุดจะอยู่ที่หมื่นปลายๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับในในช่วงเวลาที่เขายังจำหน่ายตอนออกใหม่ๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีจุดเด่น ที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ แล้วก็ ราคาที่สำคัญเนี่ยไม่แพงด้วยครับ ตัว iPhone XR ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นอย่างแรกเลยนะครับ อยู่ที่หน้าจอจะมีขนาดถึง หกจุดหนึ่ง นิ้ว ซึ่งใหญ่กว่า iPhone เท็น ที่เป็นตัวพรีเมียมเนี่ยอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับ ดูด้วยตาเปล่าก็จะเห็นเลยครับว่าจอเนี่ยมันจะยาวกว่า ถึงแม้ว่าขอบจอเนี่ยจะหนากว่าก็ตามครับ จอขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้วเป็นจอ แอล ซี ดี Retina นะครับความละเอียดแล้วก็สีสันเนี่ยอาจจะเป็นรอง iPhone เท็น อยู่เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยจะเป็นจอ โอ แอล อี ดี แต่ว่าข้อดีของจอชนิดนี้เนี่ยก็คือกินทรัพยากรแบตเตอรี่น้อย นั่นทำให้ iPhone XR ตัวนี้เนี่ยมีหน้าจอใหญ่แต่ว่ามีแบตที่อึดแล้วก็ใช้ข้ามวันได้สบายนะครับ ก็คือเราใช้งานปกติเลย เล่นเน็ต Facebook Line แล้วก็เช้าจดเย็นเนี่ยอยู่ได้สบายๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ถือว่ารุ่นนี้เนี่ยยังไม่ตกกระแสแล้วก็ ยังใช้ได้อีกนานก็คือ ซี พี ยู เอ สิบสอง นั่นเองครับ ซึ่งเป็น ซี พี ยู ที่ยังไม่เก่ามากนะครับ เชื่อว่าได้รับอัปเกรด โอ เอส อย่างน้อยเนี่ยสามปีขึ้นไปแน่นอนครับก็ยังคงเป็นมือถือที่น่าใช้นะครับ ชิป เอ สิบสอง ตัวนี้เนี่ยเป็นชิปที่ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ เวลาเล่นเกมหรือว่าทำงานนานๆเนี่ยเราจะมักไม่ค่อยเห็น คนบ่นเรื่อง เท็น อาร์ มีความร้อนสูงนะครับ ผิดกับ iPhone เท็น นะครับที่ชาร์จด้วยเล่นด้วยหรือว่าใช้งานนานๆเนี่ยโทรคุยโทรศัพท์นานๆเนี่ยแนบกับหูเนี่ยมันจะรู้สึกอุ่นขึ้นมาเลยนะครับ แต่ว่า เท็น อาร์ ตัวนี้เนี่ยปัญหาเรื่องความร้อนค่อนข้างน้อยกว่าอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่ง เท็น อาร์ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นอาจจะไม่ไม่ใช่ระดับ top line นะครับ แต่ว่ายังถือเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับ ก็ตัวหน้าจอใหญ่แล้วก็ที่สำคัญครับไม่มีปุ่ม Home เพราะว่าจะเป็น Face ไอ ดี แล้วนะครับ Face ไอ ดี ก็สแกนได้แม่นยำตามมาตรฐาน iPhone นะครับ ก็ โอ เอส ล่าสุดก็เห็นว่าจะสามารถปลดล็อกผ่านเวลาใส่แมสได้แล้วครับ ก็รออัปเดตได้อีกทีครับผม ทีนี้มาถึงจุดหลักอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกล้องหลังนะครับ ซึ่ง เท็น อาร์ เนี่ยจะมีกล้องหลัง หนึ่ง ตัวนะครับ สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด ส่วนรุ่นที่เปรียบเทียบกันเยอะก็จะเป็น iPhone เท็น ก็จะเป็นกล้องหลังคู่นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ การถ่ายภาพตอนปกติเนี่ยกล้องคู่อาจจะมีภาษีดีกว่าเล็กน้อยนะครับ แค่เล็กน้อยจริงๆ แต่ว่าถ้าเราไปอยู่ในที่ร่มหรือว่าแสงน้อยเนี่ยตัว iPhone XR ตัวนี้เนี่ยจะให้ภาพที่สว่างกว่าแล้วก็มี noise น้อยกว่านะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีกันคนละแบบ แล้วก็ภาพรวมของ เท็น อาร์ ตัวนี้เนี่ยจะให้ บุคลิกของแสงสีที่ค่อนข้างสมจริงนะครับ ไม่ปรุงแต่งมาก เวลาเรา port ออกไปทำแต่งรูปต่อในคอมพิวเตอร์เนี่ย เราจะได้สีที่ค่อนข้างตรงไม่ไม่เพี้ยนมากครับ ก็คนที่ใช้ iPhone อยู่ตลอดก็จะชอบบุคลิกสีของ iPhone ซึ่ง เท็น อาร์ ตัวนี้เนี่ยก็ยัง ทำได้ตามมาตรฐานของ iPhone รุ่นใหม่ๆนะครับผม แล้วก็พวกโหมดการถ่ายรูปต่างๆ โดยเฉพาะ Portrait นะครับ ตัว เท็น อาร์ ตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะครับถ่ายรูปหน้าชัดหลังเบลอ แล้วก็แยกวัตถุได้ค่อนข้างดีครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หวังผลเรื่องกล้องได้ดีเลยครับผม ก็สรุปเลยนะกันนะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หากใครที่กำลังจะมองหา iPhone ที่ราคาไม่สูงมาก มือหนึ่งต่ำกว่า สองหมื่น หรือว่ามือสองเนี่ยราคาหมื่นนิดๆเนี่ยยังเป็นตัวที่น่าเล่นมากนะครับ ด้วยระบบ iOS ที่ค่อนข้างเสถียรนะครับ แม้แต่ iPhone เจ็ด iPhone แปด ทุกวันนี้ก็ยังใช้งานได้ลื่นอยู่ ดังนั้นเนี่ย เท็น อาร์ หายห่วงเลยครับ ชิป เอ สิบสอง ตัวนี้เนี่ยไปได้อีกไกลนะครับ จอเป็น แอล ซี ดี นะครับ ไม่กินแบตเตอรี่ อยู่ได้เช้าจดเย็นครับ แล้วก็มีระบบสแกนหน้าเหมือนกับรุ่นแพงๆเลย ดังนั้นเนี่ยเป็นรุ่นที่ไว้ใจได้แล้วก็ค่อนไปทางพรีเมียมแน่นอนครับ ซื้อชั่วโมงนี้ยังคงคุ้มอยู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะมีให้เลือกหลายสีนะครับ อย่างสีที่ผมหยิบยกมาเนี่ยก็จะเป็นสี Product Red นะครับ ก็จะเป็นสีแดงพิเศษสำหรับใครที่กำลังจะซื้อ iPhone เท็น อาร์ มือสอง ก็จะมีทริคในการซื้อเล็กน้อยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นรุ่นที่มีจอค่อนข้างใหญ่ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องอ่ากางดูให้ดีนะครับ ว่าตัวเครื่องเนี่ยบิดหรือว่างอไหม ถ้างอเล็กน้อยเนี่ยไม่ได้เป็นอะไร แต่ว่าถ้างอเยอะจนผิดองศาเนี่ยใช้ไปอนาคตเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับแบตหรือว่าจอได้นะครับ ก็ต้องดูให้ดีนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นกันเยอะ ซึ่งเครื่องนี้ก็เป็นก็คือขอบหลังเลนเนี่ยเนื่องจากว่ามันนูนออกมาเยอะเนี่ยสีมันจะลอก แล้วก็ตรงขอบเนี่ยสีมันจะลอกบางจุด ซึ่งผมมองว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่เท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ได้กระทบต่อการใช้งานจริงนะครับ แล้วก็เท่าที่ผ่านมือมาเนี่ย เท็น อาร์ เนี่ยมันจะมีลอกตามปุ่ม ตาม home ตามรูลำโพงเล็กน้อย อันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานนะ แต่ว่าถ้าเราเลือกได้ก็เลือกเครื่องที่สวยที่สุดมาก่อนละกัน อีกหนึ่งจุดก็จะเป็นในส่วนของจอนะครับ ก็ดูให้ดีนะครับ เพราะว่า iPhone เท็น อาร์ เราจะเห็นระหว่างตัว body กับจอนะครับ มันไม่ได้แบบแนบเป็นชิ้นเดียวกันแบบติดกันเป๊ะแบบพวก สิบสอง สิบสอง Pro Max ตัวใหม่นะครับ เราก็จะเห็นช่องว่างอยู่ตรงนี้ ถ้าเครื่องที่เคยเปิดมาแล้วเนี่ย มันจะเห็นเลยนะครับว่ามันจะมีรอยแงะอยู่มุมใดมุมหนึ่งนะครับ ก็ดูให้ดีว่าเปิดเพราะอะไร ถ้าเปลี่ยนแบตก็อาจจะโอเค แต่ว่าถ้าเปลี่ยนจออะไรมาเนี่ย ก็ต้องดูอีกที ส่วนวิธีดูคุณภาพของจอด้านในนะครับ ด้านแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของดูว่าสีมันเสมอกันไหม ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจอมันไม่ได้เป็น โอ แอล อี ดี นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง burn in หรือว่า จอชมพูหรือว่าเป็นภาพซ้อนเท่าไหร่ แต่ว่าสีจอเขาจะออกอมน้ำเงินน้ำเงินนิดหน่อยเป็นธรรมชาติของเขานะครับ แล้วก็ประการที่สองเราก็ดูตรง ปรับแสงตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกว่ามี True Tone ไหม ถ้ามีเนี่ยโดยมากเนี่ยส่วนมากมันก็จะเป็นจอเดิมที่ไม่เคยเปลี่ยนจอมาหรือว่าไม่ได้ผ่านการแก้ไขลอกกระจกมานะครับ ซึ่งถ้าเปลี่ยนเป็นจอ Copy หรือว่าจอ เป็นแบบจออื่นที่ไม่ใช่จอจากศูนย์ Apple เนี่ยโดยมากมันจะไม่มีตัว True Tone ตัวนี้โผล่ออกมาให้เซตนะครับ มันก็จะเหลือแค่ สอง ช่องนั่นเอง แล้วก็ประการสุดท้ายที่สำคัญมากนะครับ ต้องดูเลยนะครับก็คือ Face ไอ ดี เรามาดูตรงนี้แล้วก็ตั้งค่าแล้วก็กดสแกนหน้าดูเลย ถ้ามันเป็นขอบเขียวๆขึ้นวงกลมเนี่ย ให้สแกนหน้าให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็แสดงว่าตัวเครื่องเนี่ยสามารถใช้งาน Face ไอ ดี ได้ แต่ว่าถ้าไม่สามารถสแกน Face ไอ ดี ได้เนี่ยก็แสดงว่าในส่วนของฟังก์ชัน Face ไอ ดี มีปัญหา มันก็อาจจะส่งผลต่อกล้องหน้า แล้วก็ Portrait แล้วก็อาจจะส่งผลต่ออย่างอื่นบ้างอีกเล็กน้อยนะครับ ก็คือเครื่องเนี่ยยังคงสามารถใช้งานได้ แต่ว่าฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยมีปัญหาดังนั้นเนี่ยเครื่องเนี่ยมันจะต้องถูกกว่าเครื่องที่ใช้งานได้อีกหลายพันเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครเจอเครื่องที่มีปัญหาแบบนี้เนี่ยแล้วก็คิดว่ารับได้เนี่ยก็สามารถซื้อได้นะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นราคาที่ถูกลงกว่าเครื่องปกติอีก สองถึงสามพัน บาทเลยครับผม แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับ มันเป็นวิธีดูว่าเครื่องเนี่ยผ่านการใช้งานมาเยอะไหม ก็ต้องดูสุขภาพแบตเตอรี่นะครับ ก็คือเครื่องเนี่ยมันจะเริ่มจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลดลงเรื่อยๆ รุ่นนี้เนี่ยผ่านมาประมาณ สอง ปีกว่า สาม ปีได้ละ ก็ แบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะอยู่ ถ้าตามปีที่ออกใหม่ใช้งานปกติมันจะอยู่แถวๆแปดสิบกว่า หรือว่า เจ็ดสิบ ปลายๆนะครับ ก็ยังพอใช้งานได้อีกสัก หนึ่ง ปีนะครับ แบตมันจะเสื่อมที่ประมาณต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตอนนี้รุ่นนี้สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ราคาไม่แพงประมาณพันนิดๆ ก็เปลี่ยนได้ละ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการดูก็เหมือนมือถือ รุ่นอื่นนะครับ อะไหล่หน้าจอรุ่นนี้ก็ไม่แพงนะครับ ก็ หลักประมาณ สามพัน กว่าบาทเอง ถ้าจอเสียก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ มีค่า maintenance ที่ค่อนข้างต่ำ กล้องหลังไม่แพง กระจกหลังไม่แพง ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเล่นครับ ซื้อง่ายขายคล่องแล้วก็ฟังก์ชันมาค่อนข้างครบครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ iPhone XR ก็ฟันธงไว้เลยอีกทีนะครับว่าน่าซื้อครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเอารีวิวรุ่นอื่นของ iPhone มาพูดถึงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ก็รอติดตามเพิ่มเติมกันได้ครับผม ก็คลิปนี้ ไปก่อนละกันครับ สวัสดีครับ